เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องกลึงรุ่น BV25BL นะครับ รุ่นนี้สามารถกลึงเกลียวนิ้วและเกลียวมิลได้นะครับ ด้วยการเปลี่ยนเฟืองที่ตรงจุดนี้นะครับ ทั้ง 4 ลูกนี่ครับ ตรงนี้คือคันโยกหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ อันนี้คือคันโยกสำหรับเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ว่างหมุนทางซ้าย ถ้าเข้าเกียร์ออโต้ให้หมุนมาทางขวานี่ครับ นี่นะครับ อันนี้คือคันโยกสำหรับเข้าออโต้นะครับ หรือแม้กระทั่งกลึงเกลียวนะครับ ในคันโยกเดียวกัน และขอฝากเครื่องกลึงรุ่น BV25BL ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ